กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับตาตี๋เนาะครับท่านผู้ชมเนาะคุณตาตี๋ครับท่านผู้ชมงวดก่อนนี่เข้า3ตัวครับ019 019ครับท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินข่าวบ่พลาดครับบ่พลาดที่จะติดตามมาฝาก FC ครับอุ้ยฝันจนไห้ครับท่านผู้ชมเนาะคุณตาเพิ่นนี่น้ำตาไหลออกมาเลยครับ สมเด็จพ่อรอเก่าของเฮาครับมาหาเนาะครับเนาะเอาฝ่าเท้ามาเหยียบหัวครับท่านผู้ชมโอ้ยังไห้อยู่ครับท่านผู้ชมเพิ่น ปลาบปลื้มปิติหลายครับท่านผู้ชม ที่สำคัญนี่ได้เลข 3 ตัวมาฝาก FC ครับงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พศ 2566 ครับท่านผู้ชม มารับชมรับฟังกับตาตี๋ของเฮาเนาะครับเนาะว่าสิได้ตัวใดครับงวดก่อนนี่เพิ่นก็มาบอกครับงวดนี้มาบอกอีกแล้วครับ ดีใจแห้งหลายจนไห้ครับท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังเรื่องเล่าวกับคุณตาครับว่าสมเด็จพ่อรอเก่าของเฮานี่มาเว้ามาว่าจังไดครับคุณตาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมกันครับ กับสวัสดีครับคุณตาตี๋สวัสดีคร
กับสวัสดีค่ะ
ครับ
ับครับ
คุณตาตี๋สวัสดี
สวัสดี
ผมเนาะ
ค่
ครับ สวัสดี
ก็เป็น
ะ
ครับ
ผู้ที่ฝันแม่นครับอันฝันว่าจังไดครับคุณตาเว้าสู่ FC ฟังหนะครับ
ผมฝันว่า
เอามือก็ลงกันครับคุณตามือลงก่อน
รอเก้า ผมฝันเห็นล้อเก่าล้อเก่าเพิ่นย่างมาผมก็เลยก้ม ว่าลงกราบเพิ่น
ครับผม
เพิ่นเอาตีนเหยียบหัวผม
โอ้ตีนเหยียบหัวเลยอู้คุณตาไห้เลยครับ
ครับ
สาธุสาธุ สมเด็จพ่อรอเก้าเพิ่นเอาตีนเหยียบหัวเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับโอ้สาธุสาธุให้อยู่ดีมีแห้งเด้อคุณตาตี๋
ครับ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 สมพรปากครับ
สาธุสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ครับครับ
คุณตาเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอยากเว้าเสียงคอยแหน่ก็ขอโทษขออภัยครับเพิ่นมาเอาฝ่าเท้าเหยียบหัวเนาะครับเนาะ
ครับเพิ่นเอาเพิ่นผม เพิ่นย่างมาครับเพิ่นเสด็จมา
ครับเสด็จมา
ผมก็เลย ก้มลงกราบ
อืม
เพิ่นก็เลยเอาตีน เหยียบหัวผม
อืมครับผม อู้เป็นบุญเป็นกุศลครับที่เพิ่นเสด็จมาหา ครับ
ผมก็เลยคือมัก อยู่สองตัวครับ
ครับผม
มัก ไอ้ อันเพิ่นมรณะ เพิ่นมรณะไอ้ตัวใดล่ะ13 ตุลาบ่
ครับ
ผมก็มัก3113ครับ
ครับโอ้สิเล่นวันเพิ่นมรณะเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับ
แล้วก็จะ90นำครับ
ครับ
รอเก้าเพิ่นมรณะก็สิศูนย์นะครับเนาะจักสิศูนย์อยู่หน้าศูนย์อยู่หลังผมก็ยังบ่รู้คือกันครับผมว่าเก้าแน่นอนนะครับ
ครับ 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 เก้ามาแน่นอนเนาะครับเนาะ
ครับครับเก้าแน่นอนครับ
โอ้ยคุณ
หัวก็ห้า
ให้คุณตาเพิ่นบอกเลยครับ
หรือสิเก้าหากับบ่จักครับผมเอาฟ้าเท้าก็ หานิ้ว
ฝ่าเท้าก็หานิ้วหัวก็หาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับหัวก็หา
ค่ะ
ครับ
หรืออาจจะเป็นเลขคู่ก็ได้ครับบ่แน่ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วแต่เดชะกุศลของพระของมัน
ครับ อืม
ครับเอาว่าหันผมก็ บ่ให้ลูกสาวฟัง
เช็ดน้ำตาก่อนคุณพ่อ
ครับ
เนาะครับเนาะอุ้ย คุณพ่อเพิ่นให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับ งวดว่างหันเป็นจังไดครับ งวดว่างหันบ่าวแอมผมยินข่าวว่าถูกเต็มๆเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับงวดก่อนเว้าให้สู่ FC ฟังหน่อยครับ คุณตาฝันว่าจังไดครับ
งวดก่อน
ครับ
งวดก่อนฝัน ที่ว่าไอ้ออกไอ้109
019
019ผมฝันว่าจังซี่ครับฝัน ถึงพ่อเพิ่นถึงลูกเพิ่น
ครับ
มาหาผม
รัชกาลที่เก้ากับที่10
ครับผม
ครับ
อืม
แล้วผมก็เลยแปลให้แล้วบ่ให้ลูกสาวผมฟัง
ครับ
ลูกสาวเขาแปลเหมือนผมก็กินเหล้าเล็กๆน้อยๆผมก็นอนอยู่นี่ครับอาการบ่ดีมันปวดหัวมันหนักหัวคันกินเหล้าเข้าไปหนักหัว
ครับผม
ผมก็เลยมานอน อยู่กระท่อมน้อยหลังนี้แหละครับ
อืมกระท่อมน้อยหม้องนี้เนาะครับเนาะ
ครับ นอนอยู่กระท่อมน้อยหลังนี้แต่ว่าลูกสาวบ่มาหาผม
ครับผม อืม ครับ
มันก็เกรงใจผมนั่นล่ะ
ครับ เพิ่นแปลให้ตัวใดครับ
ไอ้มันแปลให้901910
อืม
เข่าต้องเข่าค่ะท่านผู้ชมเข่าสามโตวเลยค่ะ
ครับผม ครับ เพราะว่ารัชกาลที่10ก็มารัชกาลที่เก้าก็มาเนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับครับ
ค่ะอืม
019910
ครับ
ก็ถูกเต็มๆเนาะครับคุณตาเนาะโอ
ครับครับครับ
้
แต่ว่าโชคมีแต่กำยังมาบังอยู่
ครับผมบ่เป็นหยังครับงวดนี้เพิ่นมาอีกเนาะครับเนาะเพิ่นเสด็จมาอีก
ครับ ครับครับเพิ่นมาครับเพิ่นเสด็จมาครับ
อุ้ยสาธุสาธุเป็นบุญเป็นกุศลของ ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่ง ที่ได้มาพบมาพ้อคุณตาเนาะครับถือว่าเป็นดวงสมพงษ์กันครับ
ครับครับครับ
ที่ได้เลขเด็ดๆเนาะครับโอ้ยในข้อนี่ก็ห้อยแต่อัน
ครับ
ของอัน สมเด็จรเก้าของเฮาครับขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อคุณพ่อนั่งอยู่หั่นล่ะครับเดี๋ยวสิให้
ครับครับครับ
FC เพิ่นเบิ่ง นี่ราช
ล่อเก้าล่อแปดล่อหาเสด็จเตีย
อืม เสด็จเตี่ย
หลวงปู่แหวนหลวงปู่แสงหลวงปู่แสงหลวงปู่คำบูหลวงปู่
อุ้ยไหนเออ อืมนี่ครับ ครับ
หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
ครับผมคุณพ่อ
แล้วไอ้
โอ้ขอโทษค่ะเสียงสั่น
พระพุทธชินราช พระพุทธชิน
อืม
สั่น
ราชเนี่ยสมัย
กล่องสั่นขอโทษขออภัยค่ะ
สงครามอินโดจีนครับ
โอ้แต่สมัยสงครามอินโดจีนพู้นบ่ครับ
ครับครับครับเหรียญเนี่ยคนปรารถนามากมายหน้าดงหน้าดานอยากได้ผมบ่ให้
ใช่ครับเรียนได้กว่าครับ นี่บ่ครับ
นี่ครับชินราชนี่ครับ
โอ้แต่สมัยสงครามโลกบ่ครับเนี่ย
ครับ สงครามอินโดจีนครับ
สงครามอินโดจีน
ครับ
ครับผมโอ้ยคุณพ่อจักปีละครับ
ผม75ครับ
75 ปีเนาะครับเนาะโอ้ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อคุณพ่อ
ครับครับ ครับครับ
คุณพ่อตีที่บ่ครับ
ครับตีครับ
คุณพ่อตีเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมก็ได้เลขกับคุณพ่อมาแล้วครับท่านผู้ชมเนาะก็ให้ FC แปลไปกับบ่าวแอมบ่ทงแต่เลข3ตัวบ่ทันมีบ่ครับตอนนี้
บ่ครับ
ครับผมเดี๋ยวฮอดใกล้ๆมือเลขออกเดี๋ยวบ่าวแอมบ่ทงสิมาติดตาม กับคุณตาอีกเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
ครับผมครับผมก็
ค่ะขอบคุณคุณตาหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณหลายๆครับคุณตาครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณตา
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคั
ขอบคุณ
บ
รับ
ค่ะ
ครับผมโอ้ยคุณตาเพิ่นปลาบปลื้มปิติแฮงครับเพราะว่า สมเด็จพ่อของเฮารอเก้าเนาะครับรัชกาลที่เก้าครับมาหาอีกครับท่านผู้ชม สงสัยสิให้โชคใหญ่อีกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้เนาะงวดวันที่16พฤษภาคมพศ2566ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงนี้สิจดตัวเลขของคุณตาของเฮาไว้แคปหน้าจอครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราตรงนั้นเด้อครับเนาะไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของตาตีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแปลเป็นตัวเลขให้2ตัวเด็ดๆครับงวดวันที่16พฤษภาคมพศ2566ครับ9090ครับ90กับ95ครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกลับเลขเก้าเป็นเลข6นำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเลข6กับเลขเก้าเนี่ยมันก็คล้ายๆกันครับท่านผู้ชม อาจสิมา60หรือว่า90ครับ95 96ก็ได้เนาะครับ FC เนาะวันมรณะนี่วันที่13ครับท่านผู้ชมก็กัน1331ไว้นำครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่16นี่ขอให้มีโชคใหญ่กับตาตีครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า3ตัวจังๆครับงวดนี้ก็โอ้แน่นอนครับท่านผู้ชมมั่นใจเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละครับ139095ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับเดี๋ยวบ่าวแอมโลทงนี่สิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว
ลูก
ลูบหัวสาม
ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ